เตียงเนี้ย กูซื้อแล้ว เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไสหัวไปแล้วล่ะ เฮ้ย พวกมึงไม่เห็นเหรอวะ ว่าลูกพี่กูเจ็บอยู่อะ ยังไม่เข้าไปดูอีกเหรอ
คุณจะมาเอะอะโวยวายแบบนี้ไม่ได้นะคะ คนไข้ท่านอื่นกำลังพักผ่อนอยู่ อีกอย่างตอนนี้ทางเรายังไม่มีเตียงว่างค่ะ กำลังให้พยาบาลเร่งเช็คให้อยู่นะคะ
โรงพยาบาลทั้งใหญ่ทั้งหรูขนาดเนี้ย ยังไม่มีเตียงว่างอีกเหรอ มึงก็หาเตียงไหนก็ได้ดิให้ลูกพี่กูก่อน
พี่ต้า
จะไปเรียกมันว่าพี่ทำไม ฉันไม่มีลูกอันธพาลแบบนี้หรอก ต้า นี่ลูกไปทำอะไรมา ลูกไปทะเลาะกับพวกนั้นมาอีกแล้วใช่ไหม เจ็บไหมลูก
โอ้ยแม่ แม่เลิกยุ่งกับต้าได้ปะ
ต้าจะไปไหน ถ้าต้าจะต้องไปทะเลาะกับพวกนั้นอีกอะแม่ไม่ให้ต้าไปแล้วนะ
แม่ โอ้ยแม่ เลิกยุ่งกับต้าสักทีดิ
ต้า ต้าอย่าไปลูก ต้า ทำไมทำตัวแบบนี้ล่ะต้า มีเรื่องชกต่อยไม่เว้นแต่ละวัน แล้วนี่อะไร จะลาออกอีกงั้นเหรอ ต้า ถ้าลูกไม่เรียน ต่อไปลูกจะทำการทำงานอะไร นี่ แม่พูดแม่สอนลูกทุกวัน ไม่เข้าหูบ้างเลยเหรอลูก
แม่จะมาสอนอะไรต้า สอนให้ต้าเป็นคนดีนั่นเหรอ แล้วคนดีมันได้อะไรอะ คนดีชีวิตมันดีขึ้นไหมอะ ก็ไม่นี่ ต้าไม่อยากเป็นคนดีเว้ยแม่ ต้าอยากเป็นคนรวย
ต้า
เฮ้ย ไปเว้ย
เฮ้ยไป เฮ้ยรอบหน้าตามมึงเลี้ยงนะเว้ย
ได้ดีวะ
เออ เฮ้ยใครว่ามึงรู้จักเหรอ
ไม่รู้จักอ่ะ ไปกันดีกว่าปะ
ถ้าฉันจะต้องมีลูกแบบมัน ฉันคิดว่าลูกจะตายไปแล้วยังจะดีกว่า
มันก็ดี
เฮ้ยพี่
รีบเก็บของ แล้วก็ใส่หัวไปแล้วล่ะ
นี่คุณจะทำเกินไปแล้วนะ
เตียงเนี้ย กูซื้อแล้ว เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใส่หัวไปแล้วล่ะ มองอะไร อ๋อ ไม่พอใช่ไหม
นี่พวกคุณหยุดเลยนะ ถ้าพวกคุณไม่หยุดเนี่ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
อย่านะคะหมอ ยังไงเขาก็เป็นพี่ชายของฉัน
เดี๋ยวหมอหาเตียงให้ใหม่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงฉันก็ต้องออกจากโรงพยาบาลวันนี้อยู่แล้ว ขอบคุณมากนะคะ
พี่ค่อยๆนั่งนะครับ
โอ้ย กูไม่คิดเลยนะ มึงจะทำเพื่อกูขนาดนี้ แม่งขนาดคนแก่ยังไม่เว้นเลย ไว้งานหน้า มึงมากูชอบ
ได้เลยครับพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับที่ให้โอกาสผม
เออเฮ้ยมึงไปซื้อบุหรี่ให้กูหน่อยดิกูอยากว่ะ
ได้ครับ พี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เออ เหี้ยได้ใจว่ะเฮ้ย โอ้ย
นี่ลูกจะไม่มาอีกเหรอเนี่ย แม่อยากให้ต้าเป็นคนดีนะลูก
แม่
เพลง มาได้ยังไงลูก
พี่ต้าเขาเห็นแม่ล้ม เขาเลยโทรบอกให้หนูมาหาแม่อะ มาแม่ค่อยๆลุก จ้ะ ค่อยๆเดินนะแม่ เหนื่อยไหมแม่
มันนิดนึง
แม่เชื่อว่าทุกอย่างที่ต้าทำไป ต้ามีเหตุผลของต้า แม่ยอมรับการตัดสินใจของต้านะลูก แต่ไม่ว่าจะยังไง แม่ก็อยากให้ลูกเป็นคนดี จะทำอะไรก็คิดให้รอบคอบ ถ้าไม่มีที่ไป ก็กลับบ้านเรานะ ดูแลตัวเอง แม่รักและเป็นห่วงต้าเสมอ